ใช้เวลาทั้งหมดนะคะ สองชั่วโมงสิบนาทีจากโตเกียวไปเกียวโต
นมนม
ใครมาเกียวโตก็ต้องไปเที่ยว เป็น afternoon tea ที่กินได้จริงมากนะคะ แปดร้อยเยน อยากได้ข้าวเหนียวอ่ะ แต่ราคาก็แพงมากๆเลยอะ Good morning วันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปเกียวโต ก็เช็คเอาท์จากโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เช่ารถนะคะมารับเหมือนเดิมเพื่อไปสนามบินแต่แอบแพงเหมือนกัน หกพันห้าร้อย บาท แล้วคือแบบ มันใกล้มากๆเลย รอบหน้าก็คิดว่าถ้าจะเป็นแบบถ้าเราเช็คก่อนว่ามันใกล้ขนาดนี้ประมาณหกนาทีอะนั่งแท็กซี่อาจจะคุ้มกว่า สัมภาระก็ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าส่งไปนะคะกับบริการส่งกระเป๋าไปที่โรงแรมที่นั่นแล้ว ก็คือแทบไม่ต้องขนอะไรกันเยอะเลยค่ะ เพื่อจะไปขึ้น shinkansen ไปเกียว ไปอะไรคะริโอ เกียวโต พูดสิ
จับโจ
เย้ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบในคนญี่ปุ่นนะคะ driver เขาตั้งใจทำงานมาก ดูใส่ชุดอย่างดีเลย แล้วทำงานกันเร็วสุดๆ นี่ค่ะ สัมภาระเหลือแค่นี้เองที่จะไป นี่คือสถานีรถไฟเหรอ สวยมาก อันนี้คือห้างไดมารุใช่ปะ ดูดีจังเลยอะ modern มาก เอ๊ะ ค้นพบหมีอีกหนึ่งตัว อ่ะ ไปเอาตั๋วก่อนนะคะ เราจองออนไลน์ไว้ ตอนนี้มีความเอ๋ออยู่ เพราะสายรถไฟเยอะมาก กลัวไปผิดกำลังใช้สติอยู่ ถามเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็บอกว่าให้มาเอาตั๋วตรงตู้นี้ครับ อันนี้ราคานะคะ คนละ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบ เยน ทั้งหมดก็สี่คน นี่ค่ะ ถึงจุดรอแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเที่ยงครึ่งขึ้นตอนนี้ก็แบบมาถ่ายรูปเล่นกันก่อน ตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของไปนั่งทานกันในรถไฟเย่ที่จะบอกว่าสีแดงอะหลายๆคนชอบแบบว่ากลัวที่เป็นคนสองสี แต่จะบอกว่าสีแดงเป็นสีที่ใส่แล้วจะทำให้ขับผิวไม่โทรมดูนะตอนนี้พี่ได้ใส่สีดำพอสีแดง มันสดใสขึ้นเลยอะเทียบให้ดู
とうございます。
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
この電車はのぞみ号
ว้าว
博多行きです。途中の停車駅は
เบาะที่นั่งสบายมาก
新横浜、
feel business class ใช้เวลาทั้งหมดนะคะ
名古屋、さん号車です。
สองชั่วโมงสิบนาทีจากโตเกียวไปเกียวโตค่ะแล้วก็จะได้แบบดูวิวด้วยโอ้ยดูริโอชอบมากริโอแบบ
この電車は全席禁煙となっております。おタバコを吸われるお客様は、
ดูวิวใหญ่เลยอะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็มาเช่ารถนะคะ รอบนี้จะขับเองที่ Toyota Rent a Car นะคะ ก็เดินออกมาจากสถานีนะคะ ห้า นาทีคนท้องก็คือลุยมาก ซึ่งจะบอกว่าคือคิดถูกแม่นะคะ ที่มีการส่ง luggage นะคะ มาไว้ที่โรงแรมที่เกียวโตก่อนไม่งั้นนะ เราจะแบกกันไม่ไหวเลยตอนนี้คือแบบว่าเราเหลือกระเป๋า luggage แค่แค่สามใบค่ะ มีทั้งหมดสี่มนุษย์ด้วยกันนะคะ นี่คนนี้ก็คือ พอลงจากเครื่องบินปุ๊บนะคะ หลับป๊อกเลยเจ้าหมี อืม นะคะ ที่เรามาเช่ารถกันก็อยู่ตรงนี้ นี่นะคะก็เป็นรถ Alphard ค่ะ ได้มาคันนี้ ติดตั้ง car seat ก่อนเลยค่ะ อันดับแรก จับเด็กล็อกใน car seat เรียบร้อย คือเด็กคนนี้เขาไม่งอแงเวลานั่ง car seat เขานั่งจนชินแล้ว บางทีเขาก็จะแบบว่ามาขอขึ้นเองอะลีโอดูวิวเหรอ ไม่มีอะ ลง ลงอะไรเพิ่งขึ้น ไป ไปโรงแรม เฮ้ย เช่ารถนะคะ จะถูกกว่าการที่แบบว่ามีคนขับเยอะ เพราะว่ามันน่าจะแพงที่ค่า driver นะคะ สามวันรถ Alphard ประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ ก็ถ้าใครแบบว่ายังขับได้ไม่มีลูกไม่มีอะไรแนะนำว่าขับเอง ในนอกเมืองมันจะขับง่ายกว่าแต่โตเกียวอะค่ะที่รู้สึกว่ามันแบบมันเหมือนแบบต้องจอดแล้วลงจอดแล้วลงอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเช่า driver ในวันที่อยู่โตเกียวแต่พออยู่เกียวโตก็เลยขับเองจะได้ประหยัดเงินค่ะทางเข้าโรงแรมค่ะ น่ารักมาก บรรยากาศ cozy สุดๆ โรงแรมชื่อซุยลานะคะ เป็นเอ่ออยู่ใน The Luxury Collection นะคะ ก็จะเป็น Luxury Hotel ที่แบบมี feel แบบ local feel แบบ traditional เหมือนอยู่ในเขาเรียกอะไรอะแบบพูดเป็นกระท่อมกระท่อมอย่างเงี้ยละกัน นี่สวยมากค่ะ วิวภูเขา คือมาเกียวโตเนาะแล้วก็ต้องนอนอะไรที่มันเป็นไวแบบนี้ มีวิว Welcome drink นะคะ
ชอบไหม
ของผู้ใหญ่เป็นชาเขียวของลีโอเป็นอะไรน้ำส้ม เป็นน้ำส้มค่ะ อืม
ไปห้องกันครับ
มีออนเซ็นเปิดยังไง ร้านอาหารที่นี่นะคะ ปิดตั้งแต่แบบหกโมงเย็น
ถ้าแถวนี้นะ
เพราะมันเป็น feel แบบนอกเมืองตอนนี้ก็เลยแบบว่าจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ไม่ต้องเข้าเมือง
ซื้อของกินกัน แล้วดูดิอยากให้เห็นลีโอ look เนี้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะครับ
โอ้โหน่ารักจังเลย look พี่หมี
อย่าอย่าปิดอย่าปิด
เรามาที่ชื่อกูเม่ซิตี้โหใหญ่มาก ซื้อมาเยอะมากยังจะอยู่อาศัยที่นี่ อะไรอะไรมันก็น่ากินอ่ะทุกคน คือมันน่ากินไปหมดอ่ะ ก็เลยหยิบมารัวๆเลยอ่ะ จะกินทันก่อนกลับไหมเนี่ย วันนี้จากซูเปอร์มาร์เก็ต โอ้โห ของลีโอ
นมหวานอมเปรี้ยวนิดๆใช่
หวานแบบสุดๆเนาะ ลีโอ ขอกิน ป๊อกกี้
กดกี้
ได้ไหม
ได้
ตาลีโอกิน หลังจากทำการปาร์ตี้ของจากซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออนเซ็นกัน สตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่นหวานมาก ราคาถูกมากทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ <laughs> ห้องใหญ่มากทุกคนห้องดีมากนะคะ แต่ราคาก็แพงมากๆเลยอะ แพงทั้งสองห้องเลย เพราะมาในช่วง festive season ด้วยแหละ ล้างหน้าก่อนดีกว่า ช่วงนี้เช็ดเครื่องสำอางก่อน ช่วงนี้ก็คือใช้ oil ของลีโอเช็ดเลย มันมีวันหนึ่งที่แบบลืมเอา oil มา ก็เลยใช้ baby oil ของของลีโอเช็ดดูนะคะ กลายเป็นว่าแบบเออมันดี แล้วมันก็ออกหมดเลย คุณพ่อเขาที่ชอบแช่ออนเซ็นมาก เขาก็เลยบอกว่า คือเวลาแช่เนี่ยมันจะทำให้มันแบบว่าหายปวดกระดูกปวดหลังที่ปวดมา เขาบอกว่าสูตรของเขาก็คือ ลงไป ยี่สิบ นาที เสร็จแล้วก็ขึ้นมาล้างน้ำเย็น แล้วก็ลงไปมาอีก สิบ นาที เขาบอกที่ปวดปวดหลังมาในทริปก็คือหายเลย คุณพ่อที่ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้ว ซึ่งที่เนี่ยไม่มี Public Onsen หมายถึงว่าถ้าเรานอนในห้องที่แบบไม่มีออนเซ็นในห้องอะอย่างห้องอีกห้องหนึ่งที่เปิดไม่มีออนเซ็นของห้อง ถ้าเกิดว่าจะใช้ออนเซ็น private ของโรงแรมอะต้องจ่ายเพิ่มประมาณคนละ แปดร้อย บาท แต่ถ้าห้องนี้มีออนเซ็นก็คือก็จะเป็นห้องที่ราคาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะสามารถแช่ในห้องได้ แต่เขาเรียกว่าคือบ่อมันก็จะเล็กๆกันเนาะ ถ้า Public มันก็จะบ่อใหญ่ แต่ว่าเคยแบบบางทีไป Public อะถ้าเขินๆก็แอบแบบโป๊โป๊แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอ คนไทยด้วยกันเอาจริงเราก็ไม่ไหวจะโป๊ พอเช็ดเสร็จแล้วนะคะ แคทตี้ก็จะใช้ แคทตี้ใช้สำลียี่ห้อดีนะ ดีมากเลยของญี่ปุ่น แต่ว่าก็ซื้อตามแบบบูธประเทศไทยได้นะคะ จะใช้น้ำเกลือ เช็ดปิดท้าย แล้วก็ค่อยใช้โฟมล้างหน้าล้าง ตอนนี้พุงก็ประมาณนี้ทุกคนเจ็ดเดือน ร้อนมาก สุกแล้ว ลงมาเรียบร้อยค่ะ มาร์กหน้าไปด้วยเพราะข้างบนเราจะเย็น ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าลูกในท้องจะสุกไหม แบบจะเดือดหรือเปล่า แต่ว่าไป search Google มาเขาบอกว่าคนท้องลงได้ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า สามสิบแปด ตอนนี้ให้โรงแรมปรับเป็น สามสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งวิธีปรับสะดวกมาก คือเราไม่ต้องปรับเองนะ โทรไปหาโรงแรมแล้วเขาจะปรับจากระบบให้ ตอนนี้ก็ตอนแรกมันเป็น สี่สิบ เอ่อ ตอนนี้เป็น สามสิบแปด องศา อุ้ยลูกดิ้นด้วยอะทุกคน นางจะร้อนไหมเนี่ย บ่อใหญ่อยู่นะ แต่อันนี้มันปิดไว้ครึ่งบ่อ ชาบูน ชาบูแคทเธอรีน วันนี้นะคะ Good Morning ตื่นเช้ามาก็คือเก้าโมงครึ่งก็เลยรีบแต่งตัว ไปถ่ายรูปเล่นแถวแบบหน้าโรงแรมมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบแม่น้ำแล้วก็มีแบบเรือประมงอะไรอย่างนี้นะคะ ถ่ายรูปสวยมากเดี๋ยวแปะให้ดูตอนนี้ก็กำลังออกไปกินไคเซกิที่จองไว้ มีเด็กอยากกินนมแต่ให้กินไม่ได้เพราะถ้ากินแล้วเขาจะไม่ยอมกินข้าวคุณหมอบอกว่าต้องลดนมแล้วเพื่อให้ทานข้าวมากขึ้น
นมนม
พี่หมอบอกว่าให้กินข้าวก่อนแล้วค่อยกินนมเรากำลังไปทานข้าวกันนะ โอเค
กลัวมามิ
กลัวหมามีทำไมอ่ะ กลัวหมามีทำไม หมามีมาร์กหน้าที่เราจะบอกว่ากลัวหมามีบรรยากาศนะคะ นี่ก็จะเป็นห้อง private ค่ะ มีความแบบ traditional Japanese สุดๆ เขาก็จะมีมาให้ว่าเนี่ยเป็น list ว่าคอร์สที่เราจะทานนะคะ แต่ละอันเป็นอะไรบ้าง เริ่มจากลีโอ กินอะไรก่อนเลยอันแรก เปิดต่อมรับรสสาเกเด็ก
สาเก
เมายัง
อุ้ยลืมทำท่าเมา
เราเห็นคนเมาเราถึงทำแบบเนี้ย คอร์สแรกของลีโอนะคะ เป็นไข่ตุ๋น มีคอร์ส baby ด้วยนะ อันนี้ก็คือเป็นเนื้อแบบเนื้อดิบ เขาให้เอาแบบคลุกๆอย่างนี้ เพราะข้างล่างมันเป็นหินร้อนนะคะ นี่ไงมันจะเป็นเหมือนชาบูชาบู อืม อร่อยมาก ร้านนี้นะคะ เขาได้มิชลินไม่แน่ใจว่าสองหรือสามดาว เดี๋ยวไป recheck อีกที อืม กินไข่ตุ๋นอร่อยไหมคะ
อะไร
มากไหม
มาก
ชอบไหม
ชอบ
เย้ อันนี้นะคะเป็นเมนูที่เจ็ด
ปู
เป็น duck pot นะคะ แล้วก็มี dumpling นะคะ แล้วก็มีเนกิเป็นหม้อเป็ดร้อนของลีโอ อ้ำอ้ำไหม
อัมยูบัง
พี่เขาเข้ามาทีไรชอบตลอด
อีก็ไว้
ใครคาวาอิคะ
บิ
ตรงนี้ก็อยู่ตรงเอ่อโซนเมืองเก่าใกล้ๆกับร้านเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบกึ่งๆ modern แล้วก็เมืองเก่า แต่ถ้าตรงที่โรงแรมเราอยู่มันจะเป็นเมืองแบบเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนนี้นะคะเราก็แวะมาวัดสีส้มเพราะว่ามาถ่ายกับชุดส้มอะค่ะเดี๋ยวจะแปะให้ดูว่าถ่ายยังไง คือวัดนี้คือสีส้มทั้งนั้นเลยใครใส่สีส้มมันน่าจะถ่ายรูปสวยค่ะหลังจากถ่ายคอนเทนต์เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็คือยมมากเพราะง่วง มาแวะแบบว่าตลาดแถวแถวโรงแรม ไม่รู้เรียกว่าตลาดมันคล้ายๆอเวนูนะคะ
เป่าได้ไหมเอาลงเหรอ
ลีโอโดนล็อกคอ ล็อก ฟิตเปียขยับคอไม่ได้ครับเหมือนโดนใส่เปลือก ตอนนี้ก็เพิ่งแช่ออนเซ็นเสร็จนะคะ เดี๋ยววันนี้จะอาบน้ำสระผมกะจะนอนเร็วๆค่ะ เพราะพรุ่งนี้อยากจะตื่นแต่เช้าไปเที่ยว เพราะแสงมันหมดไวมากค่ะทุกคน โอเคที่ไปอาบน้ำก่อนนะ บ๊ายบาย good night ค่ะ เช้านี้นะคะเราจะไปทำคอนเทนต์ชุดนอนโรงแรมกัน อุ๊ย นี่แนนนี่ก็ใส่ ใส่ทุกคนเลย ลีโอก็ใส่ ลีโอใส่แตะเด็กด้วยครับ ป๊าป๊าอยู่นี่ลีโอใส่เหมือนป๊าป๊าเลย ใส่ได้ไหมลูก สู้เขา ดึงกางเกงขึ้น ดึงกางเกงขึ้น นั่นแหละ ใช่ เกียวโตวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ สี่หรือสามอ่ะ วันนี้เราจะไปป่าไผ่กันนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่แบบว่าใครมาเกียวโตก็ต้องไปเที่ยว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม ป่าไผ่พูดสิ
บายบาย
ไปป่าไผ่ไปหาแพนด้า
ดาน่า
เย้
เย้พี่กง
ปิดอย่างนี้ นี่นะคะ จะบอกว่าป่าไผ่ก็คืออยู่ใกล้โรงแรมมาก ก็คือขับรถมาจอดสองนาทีถึงค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าป่าไผ่เดี๋ยวมาดู ช่วงนี้คนไทยก็มาเที่ยวญี่ปุ่นเยอะเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นทางเข้าก็จะมีพวกร้านไอติมร้านอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่อยากจะพูดซ้ำๆเลยว่าแบบเมืองมันสะอาดมาก สะอาดแบบถนนก็คือนอนได้เลยอะ <laughs> ที่ว่าลงไปนอนได้เลยน่าจะยังสะอาดไม่มีขยะไม่มีอะไรแบบเน่าเหม็นเลยอะนี่นะคะก็มีร้านไอติม ร้านขายเสียบเสียบไม้ไอศครีม คนก็คือคิวเยอะมาก โอ้อันนี้น่าจะเป็นร้านแบบเทมปุระที่เขาบอกว่าดังๆ เห็นคนต่อคิวเต็มเลย มีร้านสนูปี้ช็อกโกแลตด้วย เป็นร้านแบบช็อกโกแลตสนูปี้น่ารักอ่ะ แท้เรากำลังเข้าสู่ป่าไผ่นะคะ ก็คือเป็นป่าที่มีแต่ต้นไผ่ ก็จะมีบรรยากาศแบบ feel แบบ cozy cozy นิดนึง มืดๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเดินเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ย มันจะแตกต่างไหม หรือมันจะเป็นประมาณนี้ จะได้ถ่ายรูปแค่ประมาณนี้แล้วก็เกลนะคะ หมุนให้ดู ชุดที่จะมาถ่ายรูปกับป่าไผ่ได้ดีก็ต้องเป็นชุดที่มัน pop up ออกมา เพราะว่าฉากป่าไผ่มันจะอึมครึมอึมครึมก็เลยชุดนี้เลยของ แฟกทู แล้วก็แต่งยังไงให้ไม่หนาวตอนนี้กี่องศา เจ็ดองศาไม่หนาวเพราะว่าแคทตี้ใส่ Heattech legging ข้างใน ก็เลยโอเคไม่หนาว แล้วก็คือพกโค้ทมาด้วยเผื่อหนาวก็ค่อย top up อีกทีอันนี้คือแบบว่าน่าจะให้เขียนคำขอพรอะทุกคนก็จะมีคำขอพรของแต่ละคนมาไว้ ไม่กล้าเขียนนะ <laughs> อาย <laughs> นี่มีคำขอพรเต็มเลย เรามา afternoon tea กันนะคะ ที่คาเฟ่ของโรงแรมค่ะ จองไว้เป็นวิวแม่น้ำไปจ้ะ Afternoon tea กันริมแม่น้ำบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้แนนนี่พาลีโอไปเดินเล่นอยู่ แล้วได้ป้าป้ามาม่าออกเดทที่รัก say hi กันหน่อย
Hello
ซึ่งอันนี้จะบอกว่าคือเขาอะจะเป็นแบบเอ่อเป็นระยะเวลาซึ่งน้ำอะเราก็สั่งได้ตาม free flow
ชั่วโมงครึ่งกินได้ไม่อั้น
ชั่วโมงครึ่งกินได้ไม่อั้นกินอะไรก็ได้แต่เราก็คงอั้นเพราะเราก็กินไม่ไหวนะคะ นี่วิวบรรยากาศอย่างนี้เลย
อือฮึ
เป็น afternoon tea ที่กินได้จริงมากนะคะ มีของคาวด้วย อร่อยเลย
ยำซีฟู้ดเลยอะ
ลูกชิ้นเทมปุระ อืมอืมมีวิวชาวประมงกำลังพายเรือมาบรรยากาศดีมาก Amazing Thailand คือแคทตี้เปลี่ยนชุดอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไปแวะถ่ายสะพานกิน afternoon tea นะตอนนี้นะคะ จะมาแวะตลาดนิชิกิ วันนี้ก็คือเป็นธีมตัวเนี้ย ใครรู้มันชื่อเรียกอะไรคือซื้อกิฟต์มาจากซาริโอ แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็กระเป๋าม่วง ก็คือตอนนี้เป็นธีมม่วงๆ แล้วก็มีกระจกแฟลชสีม่วง น่ารักไหมคะ นี่นะคะ เราก็จอดรถ parking ไว้ตรงนี้ แล้วก็เดินมา นี่คือตลาด
หลบเลยค่ะจะถ่าย ผู้ชายรอ รอ มากับแฟนเขา เฮ้ยหล่อจริง ตลาด ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายคุณแคทแล้วหันไปดูเขาหล่อมาก
ตลาดนิกิชินะคะ ซึ่งเขาขึ้นชื่อว่าเป็นแบบเกียวโต kitchen เป็น kitchen ของเมืองเกียวโตก็คือเหมือนเป็นห้องครัวของเกียวโตนั่นเองก็คือจะมีร้านอาหารเยอะมากๆทุกคนดีมีให้มากินจุกๆ เปิดด้วยร้านทาโกยากิก่อน เพราะว่าแฟนอะอยากกินทาโกยากิมาสักพักแล้วก็เลยต่อคิวอยู่ อยู่ดีๆก็เริ่มอาย สั่งเนื้อคารูบิเป็นไม้ไม้มาลองทำแปดร้อยเยน ตอนนี้นะคะ ได้ที่ทำเลดีมากจะเป็นโต๊ะแล้วก็เป็นร้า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 นซื้อมากินได้วากิวสติ๊กอยากได้ข้าวเหนียวอ่ะนั่นนี่ก็คือ enjoy เทมปุระมาก ตาก็คือไปละสาเก ถ้าเป็นวากิวนะคะ จะไม้ละสองร้อยห้าสิบบาทไทย แต่ถ้าโกเบจะไม้ละห้าร้อยบาทไทย แต่ถ้าอยู่ไทยก็คือแพงกว่านี้เยอะมาก อืมอร่อยแนะนำว่าไม่ควรปรุงนะทุกคนเพราะว่าเนื้อมันอร่อยด้วยความหอมของมันอยู่แล้วถ้าเราไปปรุงมันจะกลบรสชาติของเนื้อ ส่วนอันนี้น้ำส้มเกรปฟรุตนะคะแท้ๆเลยอร่อยเปรี้ยวฉ่ำมากมันมีเนื้อส้มข้างในเปรี้ยวสะใจ
ไม่ปรุงอร่อยอร่อย
นี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาสานฝันให้ลีโอต่อก็คืออยู่ที่ Toei Kyoto Studio Park แคทตี้ก็ไป search หาแบบว่าพวกสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยว่ามันมีอะไรบ้างอยากพาลีโอมาเล่นนะคะก็มาเจอที่นี่แล้วแคทตี้ก็มาในชุดใหม่ <laughs> อีกแล้ว เสื้อของ flat two one two น่ารักไหมคะเป็นแบบเป็น pullover ที่แบบสามารถใส่เป็นเดรสได้นี่ก็จะมี detail ปักเขาเรียกทอเป็นโบแล้วก็ทอเป็นโลโก้อย่างนี้น่ารัก
ป๊าป๊าครับ
ป๊าป๊าครับ
ป๊าป๊าพาลีโอ
ป๊าป๊าอยู่
ขึ้น
กุน
อีก
อีก
ได้ไหม
ได้
ขอบคุณครับ เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย กุยกุย
อีกุกุยกุกุย
มาดินเนอร์นะคะ ตอนแรกเข้าไปในห้าง เข้าไปในห้างแล้วแบบว่าอยากหาอะไรกินแบบ feel local อ่ะในห้างมันดูเป็นอาหารน่าเบื่อแบบ กินแป๊บเดียวมันก็เลี่ยนเป็นป่ะแต่คือ feel เนื้อหมูกระทะมันกินได้เรื่อยๆเลยเว้ยก็เลยอยากหาที่แบบ local อ่ะ อันนี้ไม่รู้ตลาดอะไรพอดีแบบมาห้างไดมารุแล้วเห็นก็เลยแบบ เข้ามาดู ตอนนี้นะคะ ก็มาเจอร้านที่แบบเหมือนแดงๆมันมีพริกเชฉวนแบบ อยากกินอะไรเผ็ดๆก็เลยแวะเข้ามาเลยร้านนี้ มีเด็กนะคะเขาก็เลยให้ชวนมานั่งข้างในโอ้ยดีเลย ขอพี่ยังเก้าอี้ไหนของหนูรู้เลยเหรอว่าเก้าอี้ลีโอ อุ้ยหม่าล่าความแซ่บได้มาเยือนแล้วค่ะวันนี้ มื้อที่ฟินที่สุดคือมื้อนี้เลยพอได้กินหม่าล่าเผ็ดๆอาหารญี่ปุ่นแบบบางทีกินทุกวันมันก็เลี่ยนทุกคน
เออมันไม่ได้เผ็ดมันฉุน
ราเมงทงคัตสึเนื้อย่าง เอ ห้า เนื้อย่างนู่นนี่นั่นซูชิปลาดิบอะไรอย่างเงี้ยเทมปุระมันแอบวนๆอะ
อืม
ขอชิมของอยู่แล้ว
มื้อนี้นะคะทั้งหมด เจ็ พันสองร้อยยี่สิบเยนค่ะ เรามาซูเปอร์กันอีกแล้วค่ะ มาซื้อผลไม้ทานแล้วก็เผื่อซื้ออาหารตอนเช้าให้ลีโอ เพราะว่าสั่งของโรงแรมแล้วน้องไม่กินเลยอ่ะ มาญี่ปุ่นต้องทานลูกพลับ ลูกพลับอร่อยมาก ลูกพลับตอนที่ซื้อที่ไทยอ่ะ ลูกละประมาณแบบห้าร้อย ที่นี่จะเหลือประมาณลูกละร้อย สองร้อย สตรอเบอรี่กล่องมันมีอันหนึ่งอ่ะ ที่ไทยซื้อกล่องละสองพัน ที่นี่กล่องละประมาณสามร้อย นี้ชอบมากนะคะ อันนี้อยู่ที่นี่หกร้อยเยนก็ประมาณสามร้อย ถ้าที่ไทยก็น่าจะแบบเป็นพัน อ่ะ หยิบเอาเลย ใครจะเอาอะไรพรุ่งนี้เช้า ทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย เยนค่ะ วันสุดท้ายที่เกียวโตนะคะ วันนี้ก็จะมาทำตามความฝันให้ complete ก็คือมาใส่ถ่ายรูปยูกะตะครอบครัว เรียวใส่ไหม
ไม่เคยกลัว
กลัวอะไร?